วิดีโอนี้จะใช้ Venu 2 Plus ในการสาธิต เพื่อแนะนำผลการวัดของแอป ECG ในสมาร์ทวอทช์ Garmin และวิธีการส่งออกข้อมูลการวัด หากคุณไม่แน่ใจว่าจะตั้งค่าและเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน ECG ได้อย่างไร โปรดดูวิดีโอนี้ อย่าลืมทำตามคำแนะนำในวิดีโอนี้ด้วย เพื่อให้ได้ผลการวัดที่ดีที่สุด โปรดทราบว่าแอป ECG สามารถวัด ECG เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น และไม่แนะนำสำหรับผู้ใช้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอื่นๆ เพื่อตรวจสอบว่าผู้ใช้มีภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้วหรือจังหวะไซนัส มีผลลัพธ์หลายอย่างจากการวัดแอป ECG ผลการวัดแต่ละรายการใช้กับการวัดเฉพาะเท่านั้น และไม่สามารถแสดงสถานะคงที่ของจังหวะการเต้นของหัวใจได้ จังหวะไซนัส เมื่อผลปรากฏจังหวะไซนัส หมายความว่าการเต้นของหัวใจของคุณดูปกติ และอัตราการเต้นของหัวใจห้องบนและห้องล่างมีความสม่ำเสมอ Atrial fibrillation เมื่อผลลัพธ์แสดง AFib แสดงว่าการเต้นของหัวใจของคุณผิดปกติ AFib เป็นปรากฏการณ์เต้นของหัวใจที่ผิดปกติ ซึ่งเกิดจากการเต้นของหัวใจห้องบนและหัวใจห้องล่างที่เต้นไม่ตรงกัน หากคุณได้รับผล AFib ที่ไม่คาดคิดคุณควรปรึกษาแพทย์ของคุณ อัตราการเต้นของหัวใจสูงกว่า 120 bpm หากอัตราการเต้นของหัวใจสูงกว่า 120 ครั้งต่อนาที แอป ECG ไม่สามารถตรวจสอบ AFib ได้ อัตราการเต้นของหัวใจต่ำกว่า 50 bpm หากอัตราการเต้นของหัวใจต่ำกว่า 50 bpm แอป ECG ไม่สามารถตรวจสอบ AFib ได้เช่นกัน สรุปไม่ได้ เมื่อผลลัพธ์แสดงว่าสรุปไม่ได้ แสดงว่าไม่สามารถจำแนกจังหวะของคุณได้ มีสาเหตุหลายประการเช่นการเคลื่อนไหวบ่อยเกินไประหว่างการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือสัมผัสกับผิวหนังไม่ดี พยายามวางแขนของคุณบนโต๊ะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่านาฬิกาพอดีกับข้อมือของคุณ และวางนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของคุณบนวงแหวนโลหะรอบหน้าปัดนาฬิกา เพื่อรักษาตำแหน่งคงที่ตลอดกระบวนการบันทึก หลังจากการวัดเสร็จสิ้นคุณสามารถคลิกเพิ่มเติม ด้านล่างผลการวัด และเลือกเสร็จเพื่อบันทึกการวัดนี้ หรือเพิ่มอาการ ตรวจสอบอาการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูก นาฬิกาจะกลับไปยังหน้าก่อนหน้าโดยอัตโนมัติ คลิกเสร็จอีกครั้งเพื่อบันทึกการวัดนี้ เอาต์พุตผลการวัด หลังจากบันทึกแล้วนาฬิกาจะซิงค์บันทึกการวัดนี้ ไปยังแอปพลิเคชัน Garmin Connect เมื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณ คุณสามารถดูบันทึกการวัดที่ผ่านมาของคุณ ในสถิติสุขภาพ และสถิติสมรรถนะของแอป Garmin Connect คลิกมากขึ้นที่มุมขวาบน เพื่อดาวน์โหลดรายงาน PDF สำหรับการวัดนั้น โปรดทราบว่าแอป Garmin ECG มีไว้สำหรับการใช้งาน OTC เท่านั้น ข้อมูลรูปคลื่น ECG ที่แสดงที่นี่ใช้สำหรับอ้างอิงเท่านั้น คุณไม่สามารถตีความหรือดำเนินการทางการแพทย์ตามผลการวัด โดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่มีคุณสมบัติเหมาะสม และยังไม่สามารถใช้แทนการวินิจฉัยเดิม หรือวิธีการรักษา สำหรับคำแนะนำและข้อควรระวังเพิ่มเติม โปรดดาวน์โหลดคู่มือผู้ใช้แอปพลิเคชัน ECG จากทางการของเว็บไซต์ ศูนย์สนับสนุน Garmin